ปี สองพันยี่สิบหก ครับ ทำบัตรประชาชนยุคใหม่ ถ้าเกิดว่าหน้าเปลี่ยนจะต้องมีพยานยืนยันตัวตนครับ ได้มีการแชร์ภาพป้ายประกาศจากจุดทำบัตรประชาชน หลังมีการแจ้งเงื่อนไขใหม่ที่ทำเอาหลายคนเนี่ยสะดุ้งเลยล่ะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีการเปลี่ยนแปลงใบหน้าอย่างชัดเจน หากต้องการทำบัตรประชาชนใหม่จำเป็นจะต้องมีพยานบุคคลมาร่วมยืนยันตัวตนครับ สาเหตุสำคัญมาจากระบบทะเบียนราษฎร์ในปัจจุบันที่ใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้า หรือที่เรียกว่า Face Recognition ในการตรวจสอบข้อมูล หากใบหน้าปัจจุบันไม่ตรงตามข้อมูลเดิมในระบบ อาจไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์หรือว่าการแอบอ้าง จึงจำเป็นจะต้องกำหนดให้มีพยานบุคคลมาช่วยยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกันจริงๆ กรณีนี้ทำให้ผู้ที่ผ่านการศัลยกรรม หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์อย่างมาก จะต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษทั้งเอกสารสำคัญ ใบเปลี่ยนชื่อ ใบรับรองแพทย์ หรืออย่างน้อยจะต้องมีบุคคลที่รู้จักมารับรอง มิฉะนั้นอาจจะต้องเสียเวลาเดินทางไปมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคัก บางส่วนมองว่าเป็นเรื่องขำขัน แต่หลายคนก็เข้าใจถึงความจำเป็น เพราะว่าในยุคที่หน้าใหม่เปลี่ยนได้ง่าย เทคโนโลยีและก็กฎระเบียบอาจจะต้องรัดกุมตามไปด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกฎที่ทั้งจริงจัง และก็สะท้อนบริบทยุคดิจิทัลได้อย่างชัดเจนเลยล่ะครับ